ลิซ่าใส่นะฮะ
อ่า โอเคครับ วันนี้คุยเรื่องเสื้อครับน้องออฟพาไปเที่ยวอ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวไหนเดี๋ยวถามน้องออฟกันดีกว่า ไปไหนครับวันนี้
อ่าสวัสดีครับ วันนี้
ไม่ต้องมองกล้องครับ
วันนี้ <laughs> อันตรายใช่ไหมฮะ
อันตรายครับผมเสียว
สวัสดีนะครับผู้เอ่อท่านผู้ชมทั้งหลาย
เออ
โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะพาออกไปเยี่ยมเยียนพ่อค้าขายเสื้อแบบวินเทจมือสองนะฮะ
เออ
ที่แบบว่าน่าจะมีชื่อในวงการพอสมควรแหละเรียกว่าเสื้อผ้าเขาแบบสวยๆเยอะอะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยววันนี้พาไปเยี่ยมเยียนหน่อยพาไปเที่ยว ออกนอกออกนอกบ้านบ้างนะฮะหลายคลิปเรามีแต่ถ่ายในบ้านนะเบื่อเบื่อกันแล้วสิเดี๋ยววันนี้พาออกตระเวนหน่อย แล้วเดี๋ยวไปยังไงเขาเป็นใคร หรือเขาขายเสื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูบ้านเขาเลย วันนี้ไปพาไปบุกบ้านเลยพี่แก้ว พาไปถึงถิ่นเรียกว่าถึงถิ่นนะตอนนี้ก็มืดเหลือเกินนะฮะข้างนอกนะครับ
เสือก
โอเค
ใส่ ยังใส่แว่นดำด้วย ไม่ได้เดี๋ยวไม่ข้างโคตรเต็ม
อ่า
อ่า
ได้เลย เดี๋ยวเราไปไปเจอกันที่บ้านคนที่ผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ พ่อค้าวินเทจโอเค
โอเค
เราไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันนะครับ เดี๋ยวตัดไปกัน น้องออฟทำอะไรอยู่ครับ
หรือกล่องผ้าฮะ
ครับ
โอ้ยเหี้ย
ขโมยของครับ
มันเยอะมากครับตอนนี้ นี่
มีอะไรที่อยากโชว์ไหม
สุดยอดตัวนี้ปวดหลังแล้วเข้ามาเลยดิ
ส่งออกมาดิส่งออกมาดิ
เอากองนี้ก่อนนะไอ้ตัวนี้เป็นการ์ตูน
อืม
เอาบ่อยนี่หว่า
โอ้ยหลัง เยอะมากฮะนี่กอง
โอเค
ไปหมดเลย
อ๋อโชว์อะไรครับ นี่คือ
ตัวนี้นะฮะ ACDC ลิซ่าใส่นะฮะลาลาลาลิซ่า
อืม
มันเต้นยังไงวะ
What's my name? What's my name? 머리를
นะฮะ นี่ดูนะ
ใส่แล้วต้องเต้นแบบเขานะ
โอ้ย บ้านะ
อ่าไปไปไปหาตัวอื่นต่อ
เยอะเลย
เมกาเดสครับ
เอ้ยอันนี้ อันนี้ลายหนังมีมัมมี่ ตัวนี้สียังสดอ่ะ
ใช่อันนั้นใหม่กว่าลุงบอกเหมือนกันแต่ว่า
กะโหลกกะโหลก
อันนั้นใหม่กว่า
เอาครับ
ทำไมทำไมเนี่ยมึงนี่นะ
เอา
อ๋อ
เจอของตรงเล่มครับ ไหนน้องออฟ
มาแล้วฮะนี่ไงแก้ว
นี่เจอ นี่อะไรครับ
เคิร์กเคิร์กคิวบัน เอ้ยโค้ชโคเบนนะฮะ
อืม
นี่ไงตรงตำรานะฮะ
ตรงตำราครับ
ตรงก็วะ
ไหนดู เรามาดูกันครับ ตรงตำราไหม ดูที่เริ่มกันเลยนี่ดูแท็กแท็กแท็ก เปิดโชว์แท็กนะครับ ตรงไหม เหมือนกับในเล่มไหมครับ
นี่ไง
อ่า เป๊ะ
ใจแอนทูเทคนะจ๊ะ
อืมไหนโชว์ด้านหลังหน่อยโชว์ด้านหลังหน่อยแหมมาดูกัน
ด้านหลังด้านหลัง
โอ้โหไงเสื้อตัวนี้มีประวัติไหม
ซูมซูมเข้าไป นี่เมื่อกี้เพิ่งไปถามมาเลยฮะ ถามเจ้าของร้านมา บอกว่ารวมข้างหลังนี่เป็นรวมอัลบั้มนะฮะ ข้างหลังเนี่ย
อืม
รวมอัลบั้มของเนวาน่านะจ๊ะ ฮะ อันนี้ อันนี้เป็นอะไรนะ ข้างหลังเนี่ย
เออถามสดๆเลย
น่าจะเป็นลายพวกลายวาดของของของวงนี่แหละนี่พี่แก้ว
อืม
เห็นอะไรไหม
ผมไม่รู้จักอ่ะ
จำได้ว่ามีคนเคยคอมเมนต์มาว่าผมสาวกออสซี่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายนะฮะที่แบบสวยนะ
อ๋อ โชว์สาวกไป
ทัวร์ทัวร์แปดศูนย์นะเนี่ย
โอเค เอามาฝากครับ
นี่ เอามาฝากเอามาฝากเปิดสนใจนะฮะ
อืม
สนใจก็ติดต่อมาได้นะ
ติดต่อใครครับ
ร้านอารมณ์บูมนะฮะ อารมณ์บูมนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาเจ้าของร้านอีกทีนะฮะ
ติดต่อออฟ
แต่งตัวอยู่ตรงนี้ เสริมรออยู่เสริมรออยู่ รอก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราได้เห็นหน้าเจ้าของร้านแน่นอนโอเค
ติดต่อผ่านเราก็ได้ครับ บวก
ติดต่อผ่านเราบวกนะฮะ ติดต่อผ่านผมผมบวกนะฮะท่วมบอกงี้ท่วมนะฮะโอเค
เออ ร่วม โอเค หรือต่ออ้าว
นี่ให้ชมอีกตัวนะฮะ
กุหลาบ
Guns N' Roses ลายนี้นี่ OVP เลยนะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก เพราะว่าลายเขาเต็มไง
ป้ายอะไรครับ
สดมาก White Oak นะฮะ ที่เคยให้ดูคลิปที่แล้วจำได้ไหม
โอ้ อืม
นี่ White Oak ให้ดูตัวนั้นสุสาน
อืม
เออสวยมากสวยมากสวยมาก
ดูใหม่อยู่นะ
ร้านนี้ของสวยเยอะนะครับ สนใจถามมาได้นะ
อืม
คอนเทนคอนแทคหน้าแก่นะฮะ ไม่ใช่หน้าเหี่ยวนะฮะหน้าเขาแก่นะ ไม่ใช่หน้าเขาเหี่ยวนะฮะตัวนี้
อืม
หลังพนมมือหน่อยฮะ นะครับผังหลังพนมมืออะ
เฮ้ย มีเสื้อซ้ำ
ไหน
หลังเดียวกันปะ
หลังเดียวกันเหรอเดียวกันเหรอใช่เปล่าสิ
เออเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าจริง ๆ หลังตัวนี้มันจะมีหลายแบบนะ
อืม
มีแบบแต่ทัวร์เขาจะมีหนึ่งแถวสองแถวสี่แถวอะไรอย่างเงี้ย มีหลายแบบอยู่เหมือนกันนะฮะอ่าแต่อันนี้ป้ายสวยมาก
อ่าป้ายตรง
สวยมากป้าย สวยมากป้ายแมทเลยป้ายตรงที่ผมเคยบอกว่า ตรงตรงที่น่าเก็บที่สุดละของของเสื้อวงนี้นะ
อืม
มีเยอะมากเลยพี่แก้ว ดูไม่หมดแล้ว เอาไงดี เรา
นะ
อันนี้ก็ ตัวนี้ชมพู่อารยาใส่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย ตัวเนี้ยเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะเขาเรียกว่ารวมผี Iron Maiden นะ รวมผี นี่ สวยไหม
อ๋อ
สุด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 ๆถ้า
หลายตัวอยู่
อยากใส่สวยๆ เหมือนชมพู่นะฮะ ก็ติดต่อมาได้นะฮะ
น่าจะแพงไง
ทักมาถามได้ก็ ราคาอย่าเรียกว่าคำว่าแพงดีกว่า เรียกว่าเสื้อมันแล้วเจ้าของนะอย่างที่บอกนะฮะ
มันอยู่ที่ความพึงพอใจคนใช้คนซื้อ
ถ้าคุณชอบก็เอออยู่ที่ความพึงพอใจของการซื้อดีกว่า อ่า
เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
ตัวนั้นตั้งขายอยู่สองหมื่นหกพันครับ
เอาไปเลยห้าสามหมื่นตัวนี้
สองหมื่น เออผมชาร์จเอง
สนใจบอกแล้วกัน เออ
นอกนั้นผมชาร์จ
ไม่จริงๆมันถูกกว่านี้ผมพูดอย่างนี้แหละผมช้าผมช้า
เออ
เฮ้ยงานบาสก็มีนะพี่แก้วยังไง ร้านนี้เขาหลากหลายนะ โอ้โห
แต่ตัวนี้สวย
อะไรวะเนี่ยมันมันสวยงามอย่างนี้วะเนี่ย
อืมไล่เมสกรีนเนี่ย
สุดจริง ๆ ว่ะ ของเยอะเกิน นะ
แต่สีก็สวยนะ
ใครนะใครที่ชอบบาสก็นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยมากนะฮะ ผมก็ไม่รู้จักนะฮะ คนนี้ชื่ออะไร
เมจิกจอห์นสัน
อะไรนะพี่
เมจิกจอห์นสัน
เมจิกจอห์นสันนะฮะ ผมไม่ใช่นักบาสนะ ผมนักเลงก็หยอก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 นะฮะเนี่ยนะฮะร้านนี้เขาของเขาเยอะนะฮะ จริงแล้วเนี่ยเขาจะขายทิ้งหมดแล้วแหละเขาเขาจะเลิกกิจการแล้วจริงๆแล้วอะเดี๋ยวไว้เราถามเจ้าตัวเจ้าของร้านดีกว่านะฮะโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ อารมณ์บูมใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีครับนี่คุณบูมนะฮะเป็นตอนนี้ผมว่าต้องเป็นพ่อค้าผ้าไอเสื้อผ้าวินเทจแบบระดับต้นๆของประเทศไท้ยเลยนะประเทศไทยเลยนะต้องบอกเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ต นๆเลยอ่ะ มึงก็พูดเวอร์ไป
ดูของดูของเขา
เดี๋ยวทัวร์มาลงกูไอ้เหี้ย
เป็นไง เป็นไงบ้างช่วงนี้ขายเป็นไงบ้างครับ
ดีครับเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆนะฮะ
เรื่อยๆดีกว่าใช้คำว่าเรื่อยๆครับ เรื่อยๆแมงเรียงช่วงนี้
อ่าแล้วตอนนี้คนแบบถ้าคนจะเข้าวงการใหม่เนี่ย วงการเสื้อวินเทจอะควรเล่นแบบเสื้อแนวไหนช่วงนี้
อ่า กูต้องเล่นที่ชอบก่อนดีกว่า
ชอบเอาสมมติผมชอบการ์ตูนเงี้ย
ชอบการ์ตูนก็ต้องเป็นสายการ์ตูนก่อน
เอาไงดี มีมีแบบแนะนำไหมแนะนำไหม
สายการ์ตูนเหรอโหอยู่นู่นกองนู้นเลยว่ะ
กองไก่แล้วเอาคร่าวๆก่อน
อยู่กองไกล ช่วงเนี้ยอ่าให้นี่เพื่อดูตัวอย่างพวกนี้ก่อน
อ่านี่ขายการ์ตูนนะฮะ
ไอ้พวกนี้ก็สายการ์ตูนสายมันจะสายการ์ตูนมันแยกอีกไง
อ่า
มันจะเป็นพวกมาเวล พวกดิสนีย์พวกอะไรก็แยกไปอะไรเงี้ย
อืม
พวกเนี้ยแต่ก่อนแม่ง ตัวแม่งตัวเท่าไหร่เองเอาก็รู้อยู่ใช่ป่ะ
ใช
เดี๋ยว่นี้แม่งขึ้นตัวสองพัน up หมดแล้ว
ลายเต็มมากเลยนะฮะ
ใช่พวกแมวป้ายดำนะต้องแมวป้ายดำ
มาเวลป้ายดำนะฮะ ป้ายดำคือไงอย่างนี้
ใช่
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ป้ายดำมันเป็นรุ่นเก่า
นี่มาเวลป้ายดำนะครับ
อ๋อ
เห็นไหม
รุ่นยุคสองพัน up นะพี่เป้เนาะ
โอเค
สองพันต้นใช่ไหม
สองพันต้นอะไรนะ
เนี่ย ป้ายดำคือพวกสองพันต้นนะมาเวล
พันต้น สองพันต้น
ก็น่าเก็บสะสมเอาไว้เผื่ออนาคตมันเป็นวินเทจ
แต่อนาคตมันดีใช่มันก็เป็นวินเทจนะนะเพราะมันก็สองพันต้นนะนะ
อ่ามันก็จะดี เขาเรียกเสื้อมีอนาคต
นี่มันก็อะไรใช่ใช่
อ่า
จะจะเล่นเล่นไปนี้
การ์ตูนมันก็จะเป็นแบบมันอยู่ตรงนู้นหมดเลยว่ะการ์ตูน
เอาเสื้อวงบ้างดีกว่าเอาตัว
อ่าอ่า
อ่า
ไหนดีกว่า
ตัวไหนคือ
ที่แบบคิดว่ากระแสแล้วตอนเนี้ย
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยกำลัง
แต่
เออ
มา
ถ้าเป็นกระแสเหรอ
เอานี้เลยฮิตๆเลยฮิตๆเลย
กระแสช่วงนี้ก็ต้องเป็นพวกนี้ไอรอนรวมผี
อ่า
อ๋อ
แม่แม่ชมใส่
อ่า
แต่แม่ชมใส่เรารวมผีเนี่ยพวกหน้าแก่เงี้ยในกระแส
อืม
หน้าแก่นะฮะ
แมทหน้าแก่เมื่อก่อนตัวหลักพัน
เอ้ยอันนี้อันนี้ก็
อันนี้พวก bootleg
เออ อ๋อบุลเลตนะฮะ
ใช่นี่งาน bootleg นี่งาน bootleg นี่ Manson bootleg
อืม นี่มีหน้าแก่อีกแล้ว
เอ้ยไม่ขนาดยุโรป
โอ้โหหน้าแก่เยอะมากชอบเลยฮะหน้าแก่
อันนี้ก็หน้าแก่ ในกระแสไงอยู่ในกระแสไงแต่ชอบด้วยส่วนตัวตัว
ในกระแสกระแสเลือด กระแสเลือดหรือเปล่า
กระแสเลือดนั้นมันเอด
กระอ๋อโอเคโอเคโอเคอ่าฮะ
นะ
แล้วมีชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะ
ถ้าชอบอ่ะชอบ Grateful Dead
อ่าพิเศษเลย ตัวไหนฮะเกฟเดสเดี๋ยวผมขอหยิบลงมาดูหน่อยนะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ หยิบเลยหยิบเลยหยิบได้เลย
นี่เลย
หยิบได้เลย
นี่ใช่ไหม
อ่า
ทำไมถึงชอบมันนะ
มันมันโดดเด่น
มันโดดเด่น
แล้วมันก็ด้วยความที่ไม่ค่อยมีใครออกมามาปล่อยมากมาย แล้วก็ไม่ค่อยพบเจอ แล้วรู้สึกว่าชอบมันเพราะว่ามันไม่ค่อยเหมือนใคร
อื
อืม
ม
ใช่มันเป็น OEP ที่รู้สึกว่ามันมันสวยอ่ะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวไง
อืม มันเด่นมากนะ
ใช่ ใช่ใช่มันโดดเด่น
ไม่ค่อยพบเจอแต่ก็พบเจอแล้วนะฮะ
ก็ก็มีบ้างไงมีบ้าง
โอเค
อันนี้เสื้อวงเหรอครับ
สวงครับ
เสื้อวงเสื้อวง
อืม
Grateful Dead ครับ Grateful Dead
ตัวนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้อ่ะก็อยู่จริง ๆ ราคาที่ขายอยู่เนี่ยก็อยู่ประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้า
อ่า
ประมาณหมื่นห้าครับประมาณหมื่น
อืม
อาจจะไปอีก
ห้า
อาจจะไปอีกในอนาคตใช่ไหม
อนาคตอนาคตใช่เพราะเสื้อพวกนี้มัน มันขึ้นทุกบางตัวขึ้นทุกเดือนนะ
คือทุกเดือนขึ้นเป็นวันเลยมั้งเหมือนดอกเบี้ยเลยเป็นหุ้นอ่ะเหมือนเป็นหุ้นนะฮะ
ใช่ ใช่บาง ใช่เหมือนหุ้นยิ่งกว่าหุ้นอีก
ยิ่งกว่าหุ้นอีก
บางตัวก็ขึ้นทุกเดือนบางตัวมันก็เป็นรายรายปีก็มี
สวยมากสวยมากจริง
ใช่ใช่
แม่งพอๆกับราคาทองนะ
ๆ อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับยิ่งกว่าอีก
เออ ขึ้นเร็วกว่าทองด้วยดิ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
เฮ้ย
เออ
ลืมไปวันนี้ผมมีแขกพิเศษอีกคนหนึ่ง
ใครครับ
จริงๆก็เป็นต้นประเทศเหมือนกันนะ ของเสื้อเสื้อวินเสื้อวินเทจเหมือนกันนะฮะ
ต้นประเทศก็มา อ่า
ผมขอแนะนำพี่เป้นะฮะทาง
พี่อ๊อฟ
พี่เป็นอ่าขอขอแผนกล้องนะครับ
โน้นเลยนะฮะจับกล้องไว้นะฮะ เดี๋ยวไว้วันเดี๋ยวไว้วันหลัง
ครับ
จะจะพาไปบุกของเขาบ้างนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตรบกวนอีกทีนะครับ
แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีการ์ตูนให้ดูเนี่ย
ครับ
พี่เป้วินเทจนะฮะ
ครับเดี๋ยวก่อนพี่เขาทำเพจทำเฟซบุ๊กยังไงบ้าง
เปเป้ฮะเปเป้
เป้เหรอ
โอเค
เปเป้เหมือนนักบอลนะฮะเอาไม่ใช่นะฮะเปเป้เฉย
โอเค
นี่เป็นพวกการ์ตูนที่บอก
แล้วก็มีนี่การ์ตูนที่บอกเมื่อกี้นะฮะการ์ตูนที่บอก
ถ้าสนใจเดี๋ยวขึ้นเอออันนี้
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ครับ
อ่
อันนี้มาเวลมาเว
เอาเดี๋ยวเรามาดูการ์ตูน
า
ล
กันดีกว่า
อันนี้อะไรเบตตี้อย่างเงี้ยนี่เห็นป่ะ
เอตตี้นี่ผู้หญิงชอบเยอะ
เบต
อื
นะฮะ
ตี้ราคาสูงอยู่
ม
ในตลาดราคาสูง
อ่า
เนี่ยการ์ตูนที่เขา
อันนี้อะไรเอ้ยไม่สวยนะเนี่ย
ช่วงเนี้ยการ์ตูนมานะพี่นะ
อะไร
ราคาแม่งแรงช่วงนี้การ์ตูนเนี่ยแม่ง
ดูนี่
โอ้โหเต็ม
แรง
ลูนี่ตูนครบแก๊ง
ตัว
อย่างเงี้ยแม่งครบแก๊งขายอยู่สามพันกว่า
สามพันกว่าสามพันกว่าราคายังไม่ก็ไม่
อืม
ก็ยังโอเคนี่เบตตี้หน้าหลังนี่
แรงนะอ่า เก็บได้เก็บนะฮะช่วงนี้
ใช่ใช่สำหรับคนที่ชอบการ์ตูนก็เล่นประมาณพวกนี้แหละ ผมว่ากำลังดีราคามันจับต้องได้อยู่
ดีกว่า การ์ตูนล้วนๆเลยนะฮะ
โอ้โหเพียบ
อืม
นักมงนักมวย
ใช่ใช่ใช่พวกนี้เป็นเป็นการ์ตูนเยอะหน่อย นี่แท้ลายทะลุ
นี่แท้ ทำไมถึงลายทะลุนะฮะ อธิบายหน่อยฮะทำไมลายทะลุ
นี่ไงมันเป็นลายลอยหน้ามันเป็นแบบ
อ๋อมันหน้าหลังอย่างนี้
อ๋อชุดบาสชุดบาสทะลุไป
อ่าหลัง
มือ
ข้างหลัง
ทะลุมาเห็นไหม
มือยาวไม่รู้ว่าเป็นแม่นาคว่านะฮะ มือยาวถึงข้างหลังเลยนะฮะ
อ๋อโอเค
นี่เป็นไง อ่
อ๋อเป็น
ไอ้
า
ชื่อเขาเลยทะลุ
ตัวนี้แพงตัวนี้แพง
ตัวนี้แพงนะฮะ
อืม
ตัวนี้แพง เอ็กนี่แพงอยู่
ตัวนี้สวยมากเลย
กรินกรินเออกริน
โอ้ ย
กรินนี่แพงอยู่แพงอยู่
อือฮึ
นี่เขาเขาเป็นอะไรฮะเขาเป็นสายเขียวเหรอตัวนี้
ใส่เขียวใส่เขียว
สายเขียวนะฮะเลยคือตัวเขียวเลยฮะตาเหลืองเขาด้วย
อืม
โอ้โห
โอ้โห
จัดไปหนักจัดหนักตัวนี้จัดหนักมา
ของเต็มอยู่
ประมาณนี้แหละการ์ตูนนี่ตอนนี้แพง
อืมเนี่ยก็คร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้
คร่าวๆใช่
อืมช่วงนี้กระแสคือการ์ตูนล้วน
ใช่
การ์ตูนเนี่ยการ์ตูนกำลังกำลังมันเลยช่วงนี้
สวยนะครับผม
ๆโอเค
เล่นกันราคาแบบ ดูเดือดมาก
ครับผม
ราคาขึ้นกันอยู่ทุกวันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ในดุงแซม นี่บับบันนี่ก็สวยนะ
โอ้โหไง
ดูดู
หาตัวจริงไม่เจอหาตัวจริงวะเนี่ย
นี่
อือหือ
เยอะจัดนะฮะ
นี่ไปเท่าไหร่ไว้เป้แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ตอนนี้ก็ไปเกือบหมื่นอยู่
เกือบหมื่นแล้ว
เกือบหมื่นแล้วดูแล้วฮะกับนี่
เกือบหมื่นแล้วอือ
ใช่
เกือบหมื่นนะฮะ
หือ
เนี่ยเกือบหมื่นละ
อ่า
ครับผม
อืม
เป็นไง
ประมาณนี้แหละประมาณนี้
ประมาณนี้
มีหลายราคา คนเล่นการ์ตูนแม่งมีตั้งแต่พันกว่าบาทเนาะเก้าถ้างานเก่าอ่ะ
อืม
ยันหมื่นกว่าก็มี
ได้
แล้วการ์ตูนนี่มีป้ายที่เขาชอบเล่นไหมฮะมีไหม
มันก็จะมี มันจะมีหลายป้ายนะการ์ตูนอ่ะ ป้ายลูนี่ตูนก็มี
อืม
ป้ายเอ็นวิวอย่างงี้ก็มี
อ่า อ่า
อืม
ใช่เนี่ย ป้ายไวโอ๊ตสปริงฟอร์ดซอฟทีอะไรก็มันมันมันมีหมดแหละ
ไหนไหน พวกนี้คือเล่นหมดเลย
ใช่ใช่มันส่วนใหญ่การ์ตูนเขาเล่น
อืม
ถ้าเอาแบบที่เขาเล่นที่ลายนะพี่นะ
เล่นที่ลาย
นี่ที่ลาย
เล่นที่ลาย
อ๋อจัน
ไอ้ป้ายส่วนใหญ่ที่เขาดูป้ายเนี่ยคือดูแค่ว่ามันตรงยุคเฉยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ว่ายุคไหนอะไรเงี้ยป้ายมันจะบอกว่าช่วงปีไหนปีไหน
อ๋อ ครับผม
มีต่อปีต่อปีอยู่ในเสื้อ
ใช่ใช่ไอเนี่ยอย่างเงี้ยก็ หนึ่งเก้าเก้าสาม
อืม
อือฮึ
เสื้อมันก็หลายปีละ
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้
เยอะเยอะได้มาที่ไหนนี่
เอตัวนี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่าตัวนี้
อ่า
จะพบเจอกันแบบเยอะอยู่
เยอะอยู่มันในกระแสไง
กระแสหนักๆตัวนี้นะฮะ
อ่า ในกระแสการ์ตูนไง
ไอตัวตัวนี้มีชื่อไหมมีชื่อเรียกมันนะ
แคทหน้าใหญ่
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 แคทแคทหน้าใหญ่ตัวนี้
เออแทมาเนียน
อ
แล้วในตาจะมีบาบันนี่อยู่ด้วย
ืม
อืม
นะฮะ
อืม
สกรีนตรงแขนนะฮะ
เนี่ยพวกนี้ก็ไปดูที่ตูนเลย
เนี่ยให้ดูป้ายทีหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
นี่นะนี่ป้ายที่ตูนเลย
อ่าขอขอดูป้ายคุณไว้อ่าเราควรจะตามป้ายนี้
อ่าโอเค
อ่า
ไปยูตูนมันตรงไอ้นี่มันอยู่แล้วไง
อืม
ตรงตำราตรงของ
ตรงตำรามันอยู่แล้วตรงของมันใช่ใช่
การ์ตูนอยู่แล้วนะ
อื
ไปดูที่ตูนมัน
อืม
ม
อยู่แล้ว
อ่านี่ก็คร่าวๆเนาะคุณบูม
คร่าวๆคร่าว
โอเค
ได้นี่ก็คือร้าน เนี่ย นี่คือสภาพร้าน
ๆใช่
จริง ๆ ที่เวลาไลฟ์สดนะ มีไลฟ์สดด้วยนะนี่มีไลฟ์สดด้วยนะ
ใช่แล้วไลฟ์สดก็ไลฟ์สดนี่แหละ
เดี๋ยวไว้ผมจะขึ้นขึ้นเพจขึ้นเฟซของของทางบูมให้นะฮะ
ได้ได้
ว่าชื่ออะไรก็ไปตามซื้อไปตามประมูล
เออก็ใหญ่ประมูลเยอะ
อะไรกันดูราคาดีฮะ ราคาดี พ่อค้าใจดีฮะ ชอบแจกเงินจริงเปล่าวะ
ไม่จริงไม่จริง
อืม
อ๋อไม่จริงไม่จริงนะฮะ
ไม่อันนั้นเฉพาะผู้หญิงเฉย
จอผู้หญิงนะผู้หญิงนะแจกเงินเก่งมากนะฮะโอเค
อ้าว
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ คุณบูมกับพี่เป้นะ เดี๋ยววันหลังพี่เป้ต้องเจอผมอีกสักรอบหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ โอ
ครับ
นะฮะวัน
เค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรบกวนอีกที
นี้ มาร้านนี้ก่อน
ครับผม
โอเคนะฮะ สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ครับ
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
จบ
อ๋อเป็นไงพอดีตัวไหม
เดี๋ยวนี้ผมลองเสื้อตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่าผมชื่นชอบอีกตัวหนึ่งนะแมรินแมนสันนะฮะเป็นไง
เอากลับเอากลับบ้านไหม
ตัวนี้เขาเรียกว่าเสื้อมีอนาคตแต่เขาว่ามีอนาคตนะ ราคาขึ้นเรื่อยๆ เหมือนหุ้นนะฮะ เหมือนหุ้น แต่นี่ไม่มีตกแน่เป็นไง สวยมากสวยมาก ขายนะตัวนี้ขายนะ ผมไม่ให้เพราะผมซื้อเอง
อืม
อ่า
ได้ซื้อเปล่า
ไปซื้อหรือเปล่านะตาค่าเดียวเลยนะ
เออ
อะไรวะเนี่ย อ่านหน่อยแล้วหัวเราะทำไมอ่ะ เอาด่ากูอีก ด่ากูทำไมเนี่ยอะด่าทำไมด่าทำไมก่อนด่าทำไมก่อนอะด่าทำไมก่อน?